Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Rainbow Six Siege นะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาในคลิปการสอนเล่นทุกตัวละครนะครับกันต่อเลยก็ วันนี้เนี่ยผมจะมาในส่วนของตัวละครที่มีชื่อว่า Buck นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครฝั่ง Attacker นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า Buck เนี่ยเขามีอุปกรณ์หรือว่าปืนที่มีการเล่นแบบไหนหรือว่าเป็นอย่างไรก็เราไปรับชมกันได้เลยครับในส่วนของ gadget เนี่ย gadget ของ Buck จะมีชื่อว่า Skeleton Key นะครับ ซึ่งเป็น shotgun ขนาดเล็กที่ติดไว้ตรงปากกระบอกปืนทั้งสองกระบอกนะของ Buck นะครับ มันเป็นกระบอกมันคือลูกซองโดยที่เราไม่ต้องแบบหยิบมาเป็นปืนอื่นนะก็คือเป็นปืนกลแล้วก็เป็นปืนลูกซองในเวลาเดียวกันครับ แต่ว่าค่อนข้างจะยิง <coughs> ได้กระจายมากนะมันเป็นปืนที่แบบเอาไว้เปิดกำแพงเปิด site เปิด hatch ได้หมดเลยนะครับ ก็ปืนนี้ผมแนะนำนะ เป็น Skeleton Key นะ มันคือลูกซองนั่นแหละ ในส่วนของปืนนะครับก็จะมีปืน Assault Rifle ก็คือ C8 SFW นะ เป็นปืน Assault Rifle ค่อนข้างจะดีดมากๆนะ เพราะว่ามันเอาที่จับออกไปแล้วนะครับ ก็พยายามไปเล่นกันได้นะ ปืนนี้ก็เป็นปืนต้นตำรับที่ดีดโคตรนะครับ
OpFor last stop standing.
ต่อไปเป็นปืนไรเฟิลนะครับ CAR เอ้ยใช่ป่าวะ CAMRS นะ ปืนไรเฟิลที่ค่อนข้างจะนิ่งกว่าปืนกลนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงนิ่งกว่านะครับ ก็ยิงเสียงดังมากๆนะ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ก็มี Skeleton Key ติดไว้ตรงปากกระบอกปืนนะครับ มันจะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะมีที่เปิดที่ต่อตรงนี้นะ มันจะติดกันทั้งสองกระบอกเลยนะ ก็ไปลองกันได้นะครับ
One OpFor remaining. The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Defuser is online and active.
ในส่วนของปืนพกนะครับก็จะมีปืน 2 กระบอกนะครับก็คือปืนพกกระบอกที่ 1 ก็จะเป็น MK1 9 มม นะครับเป็นปืน9 มม นั่นแหละมันไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็อีกปืนหนึ่งก็จะเป็นปืนกอน6นะครับปืนนี้ไว้สำหรับยิงอุปกรณ์ gadget ซึ่งผมเคย ให้เห็นกันไปแล้วนะครับก็ให้เห็นหรือเปล่าวะไม่ได้เห็นนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาใหม่นะครับก็ผมลืมนะครับตอนนั้นในส่วนของ gadget อันที่ 3 มันก็จะมีเป็น stun grenade นะครับก็ ค่อนข้างจะโอเคนะ Buck กับ stun grenade คือเจาะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปา stun เข้าไปนะครับก็ easy แล้วก็จะมีเป็น hard breach charge นะครับอันนี้เป็นคล้ายๆ hard breach แต่เราสามารถเจาะ ในส่วนของ reinforce ได้นะในกรณีที่เราไม่มีตัวเจาะแบบตัวเจาะใหญ่ๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครถัดไปนะว่าตัวต่อไปเนี่ยเราจะไปเล่น สอนเล่นตัวอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมไปในส่วนของตัวละครหน้าเนี่ยในตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Frost นะครับก็เป็นหน่วยเดียวกันกับของ Buck นะมันเข้ามาด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนหน้าเนี่ยจะสอนเล่นยังไงก็ไม่น่าจะเล่นยากนะผมเล่นตัวนี้ชิลมากเลย โดยรวมทั้งหมดเนี่ยตัว Buck เนี่ยก็จะมีการเล่นที่ค่อนข้างจะ ไม่เชิงยืดหยุ่นนะเป็นตัวถ้าใครสายบุกเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับคนชอบบุกเนี่ยเล่นได้ง่ายเลยเพราะว่า Buck เนี่ย เป็นตัวที่ทำเกมทำคะแนนได้ดีนะครับค่อนข้างจะดีเลยแหละเว้นแต่ว่าคุณจะคุมปืนมันได้ก่อนนะครับก็ ไปลองเล่นกันได้นะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยก็มีการสอนเล่นประมาณนี้ก็ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยถ้าใจดีก็กดแชร์ด้วยนะครับก็แล้วกลับมาเจอกันในตอนหน้าสำหรับการสอนเล่น Frost นะว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย